พ่อมา
อุ้ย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 
อุ้ยเฮียไอ้เฮียสาม
flicker flicker ใจเรา flicker ดิ flicker flicker เออฮุกกลับมาฮุกกลับมา โอ้โหจังหวะเมื่อกี้นะมันแบบ flicker แล้วแล้วหันฮุกกลับมานะได้ kill ไปแล้วอู้
ต่อทันทีมูโนปิงครับเดมูชั่นนอนวอล์กเดมูชั่นนอนวอล์กเดมูชั่นนอนวอล์ก
เดี๋ยวมันจะจะบอกเดี๋ยวมันจะ โอเคสวยครับผมเนี่ยเราพยายามโซนไว้ทุกคนฮุกไม่โดนไม่เป็นไรนะแต่เราต้องเน้นที่การโซนก่อนครับ เนี่ยตอนไว้ตอนตอนนี้ตอนหน่อยก็ยังดีนะ สวย ดึงโดนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จังหวะนี้อะดูดักเลยละกันครับ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม
เนี่ยเอา เฮ้ยมึงไอ้ทำโคตร
อ่าเป็นการเจอกันระหว่างบาซ่าวันแล้วก็ทางด้านของเดวิต้านั่นเองฮะ
ต้องครับซึ่งเดวิด
ชิบหายมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วช่วยด้วย
กำลัง
เรียบร้อยหยิบมึงหงายแล้ว
กำลังไปอย่างช้าๆกิดกิดมา
ยัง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 ได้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 
อย่ามายุ่งกับน้องกู
แต่ก่อนผมเดินขนาดนี้เลยเหรอวะไอเด็กเวรเมื่อกี้มันคือใครกันไอเด็กเวรคนเมื่อกี้มันคือใครกัน สภาพสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมฮะวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะผมฮะไปดูคลิปแรกของผมที่เล่น ROV นะครับผมนะฮะว่ามันจะออกมาฮาขนาดไหนกันนะผมฮะคืออยู่ดีผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราแบบอยากลองรื้อฟื้นอดีตตัวเองดูว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้เป็นใจร้าวผู้หล่อเท่แบกลูกเพจเล่นดีดาวสูงเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้างผ่านความยากลำบากขนาดไหนและนี่เลยนะครับทุกคนคลิป stream ROV ครั้งแรกของใจร้าวนะครับผมว่าบน YouTube นะครับผม stream ครั้งแรกเนี่ยผม stream ใน YouTube นะเว้ยทุกคนนี่ชื่ออะไรเนี่ย Live ROV เฮฮาปาจิงโกโอโอคืออะไรวะ อะไรคืออะไรคือปาจิงโกโอโอวะต้องบอกว่าไอการตั้งแคปชั่นหรือการตั้งชื่อคลิปทุกคนมันเป็นอะไรที่ยากมากเว้ยการตั้งอะไรแบบเนี้ยเชื่อเปล่าว่าการที่คนจะเข้ามาดูเนี่ยมันยากมากทุกคนเพราะมันไม่รู้ว่ามันจะสื่อถึงอะไรเข้าใจป่ะไอ้ตั้งแบบนี้นี่ไม่ดีนะไม่ไม่ดีไม่ดีนี่มามาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะฮาขนาดไหน
มานี่เลย เธออยากจะขอพูดความในใจเธออยากจะขอพูดความในใจ
เชื่อแล้ววะ มาถึงก็ร้องเพลง อันนี้เนี่ยนั่นแรกๆทุกคนผมจำได้นะผมว่าผมเริ่ม stream ครั้งแรกเนี่ยผมเล่นกับเพื่อนก่อนนะทุกคนเพราะว่าความคิดแรกเนี่ยก็คือแค่อยากจะมาสนุกกันอยากจะมาเล่น ROV แล้วยังไงเราก็เล่นกันนานอยู่เล่นเป็นชั่วโมงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอ้ยลอง stream ดูดีกว่าอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยชวนเพื่อนมาอันนี้ก็เป็นเพื่อนสมัยมหาลัยที่เขามาเล่นด้วยนะผมชื่อไอ้ท็อปนะตอนนี้ไปได้ดีได้ดีแล้วทุกคนไปเป็นท่านแล้วอะไรอย่างงี้ละ
เนี่ยส่งส่งไปแล้ว มีคนเข้ามาดูหรอมีก็มึงนั่นแหละที่เข้ามาดูไอ้
คนดูสองคนดูกันเองทุกคนผมหนึ่งคนที่ดูแล้วก็มันอีกหนึ่งคนที่ดูนะผมแต่เราไม่ fail นะเพราะว่าเราทำเพราะเราสนุกทุกคนให้คิดไว้ว่าถ้าเราทำเนี่ยเราต้องทำเพราะว่าเราอยากจะทำจริงๆเราอยากจะเล่นแบบขำๆอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยเราเข้ามาแล้วต้องมีคนดูเลยอะเราเราอยาก
มึงลองฟังเสียงว่าเสียงแบบว่าไม่อะไรโอเคไหมเว้ย
stream เพราะเราอยาก stream ทุกคนไม่เราไม่ใช่อยาก stream เพราะว่าอยากได้คนดูเราต้องอยาก stream ก่อนนะ
แขนจัดไปไอ้ไอ้แม่งไอ้คนชื่อซูทีวีอ่ะมึง แม่งโคตรแฟนคลับอ่ะมันดูกูดูกูเล่นดอทอ่ะไอ้เขาก็ดีอ่ะซูทีวีอ่ะว่าเขาดู
ใครวะ
จะนินทาลูกเพจแต่ลืมว่าลูกเพจก็ดูอยู่ ขอบคุณคุณซูทีวีด้วยผมถ้าคุณซูทีวียังดูอยู่นะผมยังไงมาเม้นผมด้วยนะครับเรียกว่าขอบคุณมากที่เลือกที่ดูผมในวันนั้นนะทุกคนขอบคุณมากนะครับมาดูนี่ทุกคนว่าตัวแรกที่ผมเล่นจะเล่นตัวอะไร
มาคุณต้องเล่นยอนสิวะคุณต้องเล่นยอนสิวะ
กูต้องเล่นยอนสิวะ กูต้องเล่นยอนสิวะ
มึงมาถึงตัวแรกมึงจะขอเล่นยอนแล้ว นี่มันสมก็เป็นใจร้าว toxic boy เฮ้ยกดแก๊กว่ะเฮ้ยตัวตึงว่ะหัวใจ
ไม่ต้องเล่นดีกว่า
main roaming ดูดิผมเสียสละขนาดไหนผมเล่นยอนไม่ได้ผมเลือกที่จะถีบตัวเองไปเล่น roam เพื่อช่วยทีมโอ้โห
มึงไปบนไปบนกับกูเร็ว
โอเคโอเคอ่ะแล้วใครจะล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ย offlane ชวนโลมมิ่งไปอยู่ด้วยกันด้วย แต่แต่ก่อนมันเล่นกันมั่วจริงทุกคนแต่ผมว่าไอ้ความเล่นมั่วมันสนุกนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแบบว่ามาตีกรอบมันว่าเราทำอะไรก็ได้
หมวย
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วนะ
ว่าฮุกตึงจริงฮุกตึงจริงฮุกตึงจริงเป็นไงโหดปะอืม
กดตีก่อน
อืมออกของเวทด้วยออก Phoenix Tear ด้วยออก
เฮ้ยเอา
Phoenix Tear ด้วยเอากับเขาดิเล่นเหมือนแบบประมาณว่าแหลงแหลงโกอะไรเงี้ยทุกคนอยู่เล่นไหนก็จะอยู่ตรงนั้นนะไม่ไปไหนอ่ะอุ้ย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 
อู้อู้พ่อมา อุ้ยเฮียไอ้เฮียสาม
flicker flicker แต่เรา flicker ดิ flicker flicker เออ hook กลับมา hook กลับมา โอ้โหจังหวะเมื่อกี้นะมันแบบ flicker แล้วแล้วหัน hook กลับมานะได้ kill ไปแล้วอู้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโดนเฮียโดนด้วยว่ะเอาดิ
เดินสวนกลับไปแล้วฮุก
แบทแมนทำไมอ่ะไอ้เฮียมาท่า
ของจริง
เฮ้ยแต่ระเบิดระเบิดได้อยู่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 
เฮ้ย
คิวดิคิวดิโอ้โห
ขนาดตอนตายผมยังสามารถระเบิดฆ่าได้เฮียเกินไปมุ้ยไอ้แก๊กตัวนี้มันเกินไปมุ้ย อันนี้ดูมันก็จะขัดใจนิดนึงทุกคนเพราะรู้สึกแบบว่า
เฮียถ้ามึงกดตีทีเดียวนะเขาตายแน่
ทำไมมันดูช้ามันดูแบบทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรอกนะแต่ตัวตนในอดีตเราก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะมันดูเพื่อให้เราก้าวหน้าไปได้ไกลกว่าเดิมทุกคนผมว่าเสียงแต่ก่อนผมหล่ออยู่นะผมว่าเสียงแต่ก่อนผมหล่ออยู่เดี๋ยวดูดูแบบดู act อยู่ดูแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเขาไอ้มันพูดมากจังวะไอ้สัส
คือผมบอกทุกคนนะว่าแต่ก่อนเนี่ยผม toxic มากนะเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนมาฟังหรือเปล่าไงเราไม่ได้ต้องรู้สึกแบบว่าต้องรับผิดชอบคนดูเราก็แค่เล่นกับเพื่อนเวลาเราอยู่กับเพื่อนทุกคนเข้าใจว่าความเป็นตัวเรามันจะเยอะมากเลยความแบบเหิมเกริมอ่ะมันจะเยอะมากนะมันก็จะปากดีเงี้ย จะไปด่าเขาทำไมวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นแหละ
เชี่ย รอคลิปหมดแล้วฮุก
เอาเลยดูด เรียบร้อย
เกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย
นาคอดมานาคอดมานาคอด
โอ้โห เฮ้ยผมผมว่าแม่งผมต้องเป็น main roam แล้วทุกคนจริงๆต้องเป็น main roam แล้วต้องเล่น roam แล้วจริง
ดูดโอ้โหนาคอดมาให้กูดูดชัดๆ
จริงๆพวกพวกเพื่อนผมอ่ะก็บอกผมตลอดนะทุกคนว่ามึงอ่ะเล่น roam ดีนะแต่ทำไมมึงไม่เล่นวะผมว่านะเหตุผลเดียวกันทุกคนนะผมว่ามันไม่เท่เป็น roam มันไม่ค่อยเท่มันไม่ได้ act โชว์สาวดูเดี๋ยว
ได้
hook กลับมา ดูดเดี๋ยวดูดจังหวะนี้ดูดดักชัวร์ดูดักชัวร์ดูดดูดมึงดูสิมึงดูดมึงดูดสักที
เดี๋ยวรอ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 เดี๋ยว
hook มา hook ก็ดูด hook ช่วยเพื่อนสิ hook เซ่ hook
ขอโดน
hook
นาคอสถอย
เฮ้ย นี่แม้แต่ตัวตนผมในตอนนี้ยังไม่สามารถอ่านได้เลยว่าใจร้าวในอดีตรอฮุกนาคอสอยู่ เฮ้ยนี่ทุกคนแล้วดู Dark Slayer โอ้โห
เอานี่ต่อดิ
ไอเชี่ยเป็นเกอร์สโล เฮ้ยดูดักเฮ้ย
ดูดโอ้โห ปับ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 
ตึงจริงตึงจริงฮุก ฮุกไปโดนได้ไงวะแม่งอยู่ข้างหน้าเลยนะกูไม่เข้าใจวะ
กูไอ้บ้านอยู่ตายไปแล้ว
จบปะเฮ้ยจบปะ stream ROV ครั้งแรกชนะ พวกกูไม่เก่งหรอกพวกกูชอบซีวอ ตึงเกินแต่เราตึงเกิน มาดูว่าผมโม้ชัวร์ทุกคนผมโม้ชัวร์ ไม่โม้วะเชื่อเป็นไม่ได้วะทำไมปัจจุบันมันขี้โม้ตัววะ อันนี้คือสภาพของผมในการเล่น ROV ครั้งแรกๆนะครับทุกคนลองไปดูสภาพของผมที่เป็นนักพากย์ที่แบบขึ้นไปพากย์บนจอดีกว่า <laughs> น่า แบบกูจะทำได้ยังไงดีวะเออทุกคนเข้าใจปะกูเหมือนแบบมันเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ไปแบบทัวร์ เอ ดับเบิลยู ซี อะทุกคนคือมันเป็นทัวร์ที่ยิ่งใหญ่มากในตอนนั้นเว้ยเออแล้วผมแบบไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอะไรยังไงนะผมอะอันนี้ต้องเท้าความก่อนทุกคนว่ากว่าผมจะไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาเยอะมากจริงนะครับทุกคนทั้งทั้งทะเลาะกับคนดูนะทุกคนและก็ทั้งทะเลาะกับที่บ้านด้วยนะต้องบอกก่อนนะว่าบ้านผมเนี่ยไม่โอเคกับอาชีพที่ผมเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นการ stream เกม ROV นะผมหรือการเป็นนักพากย์ ROV ว่าผมไม่โอเคเลยเพราะว่าเขาไม่รู้จักไงทุกคนเขาก็จะค่อนข้าง anti ว่าเฮ้ยทำไปแล้วมันจะเลี้ยงดูตัวเองได้ยังไงนะผมแต่ด้วยความที่ผมอะยึดมั่นในเส้นทางของผมผมเชื่อว่าเส้นทางอันนี้ของผมอะจะสามารถพิสูจน์ตัวเองให้ที่บ้านได้รับรู้ว่าผมเนี่ยสามารถเลี้ยงดูตัวเองและผมรักสิ่งที่ผมอยากจะทำผมก็เลยพยายามกัดฟันนะครับทำมาเรื่อยๆนะผมจนได้มาถึงจุดที่ได้พากย์แบบ official อ่าแต่ต้องบอกก่อนทุกคนว่าไม่ได้พากย์ดีนะอาจจะได้รับโอกาสนะผมในการพิสูจน์ตัวเองนะผมแล้วก็พัฒนากันไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่เหนื่อยมากทุกคนเพราะว่าผมเนี่ย stream เกมด้วยใช่ไหมทุกคนในเพจตัวเองนะผมเริ่มมีคนดูแล้วนะแล้วก็ต้องมารับงานพากย์ด้วยเพราะว่าการพากย์เนี่ยมันจะเป็นการโปรโมตตัวเองในทางที่ดีมากๆทุกคนแบบว่าให้ตัวเราเองดังขึ้นแล้วผมก็อยากจะลองอาชีพนี้ให้แบบลองให้ไปถึงจุดสูงสุดไงเออช่วงนี้ก็จะแบบเหนื่อยมากนะผมดูแนะนำตัวแนะนำตัวพูดเปิดตัวพูดเปิดตัว
กลับมาครับชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะฮะวันนี้คือคู่รองสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ จะเป็นการเจอกันของ
โคตรเก่งเก่งสัส
ความดุเดือดในสายนี้
อ่าเป็นการเจอกันระหว่างบาซ่าวันแล้วก็ทางด้านของเดวิต้านั่นเองฮะ
ถูกต้องครับ ซึ่งเดนะครับ
โคตรเก่ง
เลือกที่จะขึ้นไปบี้แต้มมองว่าจริงๆเขาน่าจะอยากเล่นแบบ
ผมไม่ชินสภาพตัวเองที่แบบว่าพูดจริงจังอยู่ทุกคน
เคลียร์ wave แล้วไปตัดทรัพยากรเลยเอาเลนกลางใช้
ถ้าผมแบบคิดภาพนะผมกลับไปพากย์นะผมแล้วแบบไปพากย์สไตล์ที่แบบมันเป็นมันเป็นอยู่อย่างปัจจุบันเนี่ย
damage ช่วยในการเดินเกม
<laughs> น่าจะฮานะน่าจะฮาอยู่นะมีใครอยากให้ผมกลับไปพากย์วะเออคอมเมนต์บอกได้ทุกคนคอมเมนต์บอกได้นะ
แล้วยังไงดีช็อตมังกรใหญ่แบบนี้ครับนิกวิ่งเข้าไปแล้วเรียบร้อยเดวิต้าครับ
อ๋อตอนนี้ผมเป็นไมค์หนึ่งนี่หว่า
มังกรใหญ่ไปได้ไปปุ๊บแล้วไปไฟต่อทันทีบูโนปิงครับเดมชั่นนอนวอล์กเดมชั่นนอนวอล์กเดมชั่นนอนวอล์ก
เดี๋ยวกูชอบนอนวอล์ก
เดี๋ยวมันจะจะบอกเดี๋ยวมันจะ มันพูดชื่อยากทุกคนชื่อ ROV มันยากมากวะ Dimension Walk Executioner Blade นะผม Dimension Slash อะไรเงี้ยพูดยากมากนุ่มแล้วคือคนดูก็ต้องการให้เราพูดชื่อภาษาอังกฤษที่มันถูกต้องทุกคนเข้าใจอารมณ์ป่ะเออมันก็เลยแบบว่าต้องแบบมันพูดยากจริงมันพูดยากมากเลยถ้าถ้าเปรียบเทียบแล้วทุกคนถ้าใครได้ไปดูคลิปที่ผมดูคลิปแรกตัวเองบน YouTube ทุกคนแล้วผมไปดูที่ผมพากย์ในช่องตัวเองอ่ะมันจะพูดคำเดิมวนไปวนมาวนไปวนมาเว้ยอันนี้ถือว่ามีความพัฒนาเว้ย
เก๋าสุดในย่านพระนครครับโอ้โหแต่ไม่ใช่
โอ้โหอย่าหายเลยเชีย
ทางซ้าย
พี่พูดลงไปยิงโคตรแรงด้วย
เปิดครับดีเทเลเอทพร้อมกับฟิกเกอร์แต่ไม่ถึงนะโดนที่เป็นเอ็นหยุดไว้ก่อนครับแล้วดู
โอ้โห
พยายามจะเข้าไปล้วงแต่โดนยิงหน้าไหลหนึ่งรอบฮะ
แต่สมัยนั้นดาซี่แม่งเถื่อนจริงทุกคนแม่งเถื่อนจริงนะนี่แล้วช่วงนี้ทุกคนช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เริ่มพากย์แล้วใช่ไหมทุกคนแล้วได้รู้จักกับกิจง่ายเออ
บอกบอก
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบเอ้ยเริ่มแบบว่าเรียกว่า
แต่ไม่มีไอเดนตัวพิจารณา
สติเริ่มมีนะ
ไม่มีอ่ะเล่นไม่เป็น
ได้รู้จักคนดังอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนั้นก็จะสนิทกับไอ้เป็ดอ่าสนิทกับไอ้เป็ดแล้วก็ดุกเกอร์ที่ตอนนี้เป็นพนักงานอยู่กาลีน่านะครับทุกคนแล้วก็ได้เล่นกับกิจอ่า
คือกะมาก็
นี่ นี่คือการเป็นว่าผมอะรู้จักกิจตั้งแต่ปีสองพันประมาณสองพันสิบแปดนะทุกคนประมาณสี่ปีแล้วนะสี่ปีนะผม
คือตูเรนกับนาคอใช่ไหม
นี่โคตรฮา ไม่กิจกิจก็คงดีใจแล้วผมที่มีผมเป็นพี่ที่รู้จักด้วยครับ เห็นไหมทุกคนผมจากคนที่แบบว่าเดือดเดือดดาดาแบบฮาฮากินเกียร์เนี่ยผมยังสามารถตามหาฝันตัวเองได้เลยทุกคนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ย่อท้อนะผมว่าเริ่มมุ่งมั่นตามหาฝันของตัวเองนะครับผมค้นหามูฟที่ใช่ของตัวเองนะครับใครมีความฝันที่อยากจะทำอะไรผมก็คอมเมนต์แบ่งปันกันหน่อยทุกคนผมจะได้รู้ไงว่าทุกคนเนี่ยฝันอยากจะเป็นอะไรกันบ้างนะผมและที่สำคัญวันนี้นะผมอะจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมามูฟไปกับเบทาโกนะครับผมนี่เลยครับไส้กรอกเบทาโกทั้งสามสไตล์นะครับผม Enjoy Extra Meat และ Fantastic นะครับผมบอกแล้วครับทุกคนไส้กรอกเน้นๆอร่อยมากนะผมนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัว Extra Meat มากครับอร่อยเนื้อเยอะเบอร์ใหญ่นะผมดูแล้วทุกคน ว้าวดูดิโอ้โหชิ้นแบบแน่นๆเลยนะ อร่อยมากทุกคนครับเนื้อแน่นมากนะผมแล้วก็มีกลิ่นเหมือนแบบเครื่องเทศด้วยนะทุกคนเรียกว่าไม่ต้องจิ้มซอสทุกคนเวฟปุ๊บกินได้ทันทีเลยนะแต่ใครที่อยากได้ตัวชีสเยิ้มๆนะครับทุกคนก็ต้องตัวนี้นะผม Fantastic นะผมนะเป็นตัวชีสลาวานะผมบอกแล้วผมว่าชีสเน้นๆจุกๆนะผมใครเป็นสายชีสต้องห้ามพลาดเลยฮะส่วนใครชอบแบบหอมๆนะทุกคนแบบ smoke smoke ผมต้องตัว Enjoy เลยนะผมนะเป็นตัว smoke นะครับผมนะก็จะมีกลิ่นหอมควันแบบเน้นๆนะครับผมนะฮะแล้วก็เนื้อแน่นๆอร่อยอร่อยนะผมนะและที่สำคัญนะตัวนี้นะครับฮะแท่งยาวมากนะครับกินแบบว่าแท่งเดียวก็จุกได้เลยนะผมอย่าลืมกินไส้กรอกเบทาโกแล้วมาหามูฟที่ใช่ลุยไปด้วยกันนะครับทุกคนเย้ อร่อย เรามาลื้อฟื้นกันหน่อยไหมทุกคนเออเล่นฮีโร่ตัวแรกที่เรา stream ROV นะผมนั่นก็คือเจ้าแกร็กนั่นเองนะครับไป บอกเลยนะทุกคนว่าแก๊กในตอนนี้ผมก็เป็นหนึ่งตัวที่กำลังมาแรงใน meta มากนะผมนะถ้าเห็นใน rank ในคอมนะจะแบนแก๊กกันตลอดนะผมเพราะว่าถ้ามันบังเอิญฮุกโดนปั๊บชิบหายนะผมนะชิบหายทั้งทีม เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับทุกคนนะผมเดี๋ยวมาดูดิว่ามันจะตึงปะมันจะตึงเหมือนที่ผมเคยเล่นปะ เอฟ ซี น้องใจร้าวสวัสดีครับงั้นก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่สนับสนุนนะผมผมมาตลอดนะครับยังไงถ้าใครมีความฝันอย่าลืมนะครับทุกคนนะครับบู๊ไปด้วยกันนะครับผมกับไส้กรอกเบทาโกนะครับทุกคน แต่ผมว่ามันน่าจะไม่ง่ายเหมือนในอดีตนะทุกคน ตอนนี้คือคนเล่นเป็นมันเยอะมากนะครับดูกันให้ดีต้องระวังกันให้ดี ไป ฮุกแรกต้องโดนไม่งั้นเราจะแพ้ครั้งแรกของเรา ต้องฮุกให้โดนนะยังฮุกไม่โดนนี่ฮาเลยนะ
Contact.
เอ้ยเป็นไงโอ้เมื่อกี้นึกว่าไม่โดนแล้วมึง ตึงอยู่นะเกิดไปมุ้ยเกิดไปมุ้ย เคคลิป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  อ่ะ slow ให้เพื่อนก่อนทุกคน slow ให้เพื่อนก่อนนะ เออเออเออโอเคเรายังไม่เรายังไม่เสีย flicker นะเรากักไปก่อนเรากักไปก่อน
Get over here!
โอ้เยอะตัวโลอะไรกันไรสิกะ โอ้เล่นยากสมัยนี้คือเล่นยากกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะคน ถ้าเราเล่นไม่ดีแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสแพ้แม่งสูงมากนะ
Get over here!
ดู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  ช่วยหน่อยเออสวยสวยสวยตายดีสุดยอดไอ้วิลาเล่นดีอยู่นะ ดึงปั๊บโอ้โหเข้าขมับขวาแบบนี้ไม่รอดครับ มานี่เออเออ หลากหัวคมๆครับน้องๆเฮ้ยนี่เพราะว่ากินไส้กรอกเบทาโกแน่เลยอ่ะผมถึงโหดขนาดนี้ทุกคน เวลาเราเป็น roam นะเราพยายามดูนะทุกคนว่าคนในทีมคนไหนเนี่ยที่เขาทำไฟเยอะนะผมอย่างในเกมนี้เนี่ยเดินกับวีล่านะดีเพราะว่าเขาหิวมากทุกคนเขาหิวมากหิวขนาดนี้เอาเบทาโกไปกินไหมเอาไส้กรอกไปกินไหม มึงก็หิวเกินบางที เออขวาไปเพื่อนขวาเพื่อนขวาเพื่อนขวาเพื่อน เออสวยครับเราเพื่อนมึงก็ช่วยเคลียร์คลิปกลางด้วยขอร้องมึงมึงมาเคลียร์ได้ไหมอ่ะมาเอาแต่ข้ามาเคลียร์ก่อน ดึงโดนเรียบร้อย bye bye เกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย ไปไหนครับ เฮ้ยดูดิเพื่อนดูขวาเพื่อนดูขวาเพื่อน โอ้ยเนี่ยบอกวีล่าแม่งสดจริงแม่งสดแบบสดมากๆทุกคนโอ้ผมตายแน่เลย โอ้โหเรียบร้อยโอ้วีล่ามันเกินไปว่ะไอ้นี่มันไอ้นี่มันเกินไปจริงหิวเกิน ใจร้าวอยากส่งเบทาโกให้กับวีล่าอย่าลืมไปซื้อนะทุกคนมีสามสไตล์ด้วยกันนะครับผมมี Enjoy Extra Meat แล้วก็ Fantastic นะครับผมเอาที่ทุกคนชอบเลยนะ โอเคสวยครับผมเนี่ยเราพยายามโซนไว้ทุกคนฮุกไม่โดนไม่เป็นไรนะแต่เราต้องเน้นที่การโซนก่อนครับ เนี่ยตอนไว้ตอนตอนนี้ตอนไหนไว้อย่างนี้ลง สวย ดึงโดนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จังหวะนี้อะดูดักเลยละกันครับ มันตึงเกินนะครับน้องๆอย่านะเห็นนะลิงเห็นนะเห็นนะลิงเห็นนะเห็นนะ ล้างให้นะครับล้างให้ครับไปไปเรายืนโซนยืนโซนยืนโซนไม่ดูด เออพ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 อเดี๋ยวลิงมาเดี๋ยวลิงมาเราช่วยไม่ได้ ฮึบฮึบฮึบ
Oh my God! Inhuman reactions!
ไอ้นี่ไง จังหวะลิงจะกระโดดพอดีโอ้ ตึงเกิน ไปไหนครับนี่ไงไม่มี skill สองแล้วหลับฝันดีนะครับน้อง เฮ้ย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 โดนลิงว่ะ ดูสอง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 ตะโล โอ้ย ตึงไปตึงไปใจร้าวตึงไปโอ้โหล้างไม่ทันโดนว่ะ จะทำอะไรเพื่อนผม อ่ะ ชิบหายแล้ว ถอยไม้ถอยถอยไม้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  เดี๋ยวผมมาให้ถอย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 เร็ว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  ลงดูดหนีไปหนีไป มานี่ฟังด้วยเลยโดฟังด้วย เออ มันฆ่ายากฆ่าเย็นจะไปเวน วับอ้าวอ้าวอ้าวดักผู้เพียงนี้โดนใจร้าวจิตสังหารไปดิครับน้องๆไปไหนจ๊ะผมไล่ ชนะละเออ แทงเข้าไปเออสวยครับผมตายหมดเหลือตัวเดียวอย่างนี้มันจะไปหยุดเราได้ยังไงครับนี่เรามีนี่เลย <laughs> ที่เด็ดของเรานะ เป็นไงมันช่างต่างกับแกร็กไอตัวนั้นที่อยู่ใน stream ใจร้าวเหลือเกิน มันตึงเกินไอ้แก๊กตัวนี้มันตึงเกิน และอย่างที่เห็นนะครับผมที่ผมตึงขนาดนี้ได้เพราะผมมีนี่เลยครับผม ไส้กรอกเบทาโกนะครับชนะชนะ ใครอยาก move ไปกับผมนะ move ตามหาความฝันต้องไม่พลาดเอาไส้กรอกเบทาโก move ไปด้วยนะครับผมเย้ย้ำอีกรอบทุกคนมี สาม สไตล์ด้วยกันนะครับผมนะครับตัวแรกนะผมเป็นตัว Enjoy นะครับทุกคนใครที่ชอบกลิ่น smoke หอมๆนะครับทุกคนต้องตัวนี้เลยนะครับผมส่วนตัวที่สองนะผมเป็นตัว Extra Meat นะครับใครที่ชอบแบบว่าเนื้อแน่นๆนะครับผมมีกลิ่นเครื่องเทศกินแล้วรู้สึกแบบนัวๆต้องอันนี้เลยฮะและอันสุดท้ายนะครับผมนะสำหรับสายชีสลาวานะครับผม Fantastic นะครับนะฮะชิ้นแบบใหญ่ๆอูมๆแล้วมีชีสเยิ้มๆนะครับผมบอกเลยว่าต้องรักต้องชอบแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับไส้กรอกเบทาโกนะครับผมฮะทั้งผมและเบทาโกเนี่ยสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยได้ออกตามหาความฝันนะครับทุกคนนะผมนะตามหา move ที่ใช่แล้ว move ไปด้วยกันกับพวกผมนะครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบเล่นกิจกรรมนะครับตอนนี้เนี่ยทางเบทาโกเนี่ยมีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนมาเล่นด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมโชว์ move ของเพื่อนๆนะครับผมกับทาง BetaGro Smart Move นะครับมาโชว์กันว่า move ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็น move แบบ Enjoy Extra หรือ Fantastic นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะนะครับทุกคนจิ้มลิงก์ได้ที่ใต้แคปชั่นเลยนะครับแล้วก็ไส้กรอกเบทาโกนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น Enjoy Extra Meat และ Fantastic นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือแค่คลิกช้อปปิ้งออนไลน์ได้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับแล้วมาสร้างแรงบันดาลใจไปด้วยกันครับทุกคนเย้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย